จังหวัดร้อยเอ็ด ประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวสุวรรณภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางอัชราราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดงานประเพณี บุญคูณลานสู่ขวัญข้าวอำเภอสุวรรณภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายชาญบุตรวงศ์ นายอำเภอสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก อำเภอสุวรรณภูมิได้สืบสานประเพณีดังกล่าว โดยกำหนดจัดงานประเพณี บุญคูณลานสู่ขวัญข้าวอำเภอสุวรรณภูมิ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานและอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอีสาน ตามฮีตสิบสองคองสิบสี่ ให้เป็นเอกลักษณ์ประจำอำเภอ พร้อมนำเงินสมทบกองทุนบุญคูณลาน ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนข้าวบริโภค รวมถึงเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชน และกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้กิจกรรมประกอบด้วย การบายศรีสู่ขวัญข้าว การประกวดร้านนิทรรศการของแต่ละตำบล การประกวดร้องเพลง การประกวดข้าวหอมมะลิ และผ้าไหม การประกวดส้มตำประกอบลีลา การแสดงรำวง รวมทั้งการจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทุกๆตำบล ในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นต้น